สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับ บิ๊กรีวิวหนังนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหนังใหม่ที่กำลังฉายลงอยู่ในขณะนี้นะฮะ เป็นหนังฮอลลีวูดนะฮะ นั่นก็คือเรื่อง
Konnichiwa.
Bullet Train นะครับผม ซึ่งก็เป็นหนังที่ต่อสู้กันเป็นหนังแอคชั่นนะฮะ ที่จะระห่ำ
That's great.
นรกเลยนะฮะ เออ ระห่ำด่วนขบวนนรกอะไรอย่าง
New operational name.
Oh, Ladybug's supposed to
งี้นะฮะ เขา เขาบอกว่าเป็นขบวนนักฆ่าใช่ไหมโอเค ก็เป็นหนังที่มีการต่อสู้กันทั้งเรื่องเกือบทั้งเรื่องเลยนะฮะ
Luck is biblical.
ในรถ
I'm not even trying to kill people and someone dies.
รถไฟหัวกระสุนนะครับผม ก็
Remember the suicidal bellboy.
ถือว่าใครที่แบบว่าเป็น แฟนหนังแอคชั่นทั้งหลายเนี่ย
You drove him to the hospital.
ผมเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่
Tequila?
ถ้าเจอซีนที่มันสู้กันใน
Time for some change.
รถไฟพวกชินคันเซ็นหรือว่า
You want it simple for your first job back.
รถไฟหัวกระสุนรถรถด่วนอ่ะ
It doesn't get simpler.
เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ง มันดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
You need to find the person who took that case.
ฉะนั้นพอเรื่องนี้มันเอามาทำเป็นทั้งเรื่องเลยเนี่ย
Forget.
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ดูแล้วก็น่าสนใจนะครับ แถมยังมีแบรดพิตต์มานำแสดงด้วยนะครับ แต่พอผมได้ดูตัวอย่างแล้วเนี่ย
Remember the
ผมก็รู้สึกว่า
The twins?
หนังมันมีการตัดต่อที่ดูแปลกๆดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
Sure, they're twins.
อาจจะเป็นเพราะว่า
You look
visual ที่ค่อนข้างจัดจ้านของผู้กำกับ
Really? You don't remember me?
นะฮะ ผู้กำกับคนนี้เขาก็เคยทำหนังอย่าง Deadpool ภาคสองนะครับ ผมเองไม่ใช่แฟน Deadpool นะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบด้วยซ้ำไปนะฮะในภาคแรก แต่ว่าภาคสองเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นหนังที่อยู่ในระดับที่พอดูได้นะฮะ
The twenty
ก็
in Kyoto.
พอมาทำเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า
White
visual ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยทีเดียวนะฮะ เออ พวก ซี จี ไอ ต่างๆ หรือว่าการเล่าเรื่องนะฮะ การใช้งานภาพหรืองานแอคชั่น เนี่ย
What's happening to your face?
เรียกได้ว่าแบบ
Maybe there was a little head trauma?
เอ่อ ไม่บันยะบันยังเลยทีเดียวนะฮะ เออ ช่วงแรกเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะ enjoy กับการเล่าเรื่องของเขาอยู่นะครับ อย่างเช่นเขาจะเปิดตัวว่ามันจะมีตัวละครนู้นตัวละครนี้ background เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ บางคนเป็นนักฆ่า บางคนเป็นมือปืน บางคนเป็นแก๊งสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือบางคนที่ก็จะมีความเป็นคาวบอยอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งก็จะมีแบบ background ต่างๆ ที่มาที่ไปที่จะพาเดินมาอยู่บนรถไฟขบวนนี้นะฮะ ซึ่งก็เป็นขบวนเดียวกับตัวพระเอกเองที่เป็นแบรดพิตต์รับงานมา จะต้องมาเอากระเป๋า ที่มีของสำคัญอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตามแบบฉบับหนังสายลับอะไรเงี้ย แต่ถ้าว่า เอ่อมันก็จะมีแก๊งเหล่านี้เนี่ยแหละนะฮะที่เฮ้ยเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าไปฉกของของเขาเนี่ยเออจะเกิดอะไรขึ้นอ่านะฮะก็ต้องไปดูกันเองนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถด่วนขบวนระห่ำนรกเลยนะฮะเออนะก็ หนังเนี่ยมันก็จะ แบบมีการหักไปหักมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใครที่ชอบดูหนังแบบแอคชั่นเพลินๆเนี่ยคุณก็คงจะดูเรื่องนี้ได้แบบไม่ติดขัดนักนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าบาง visual เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เล่น การเล่าเรื่องด้วยภาพจัดจ้านหรือว่าการใช้มุมกล้องหรือว่าการใช้ ความ ลูกเล่นอะไรต่างๆเนี่ยจนผมรู้สึกว่าผมเริ่มมึนหัวแล้ว <laughs> เริ่มเวียนหัวทุกคนเริ่มรู้สึกว่าเชี่ยพอได้แล้วพอได้แล้วอะไรเงี้ยจนช่วงท้ายนี่คือเรียกได้ว่าแทบจะร้องขอชีวิตว่าปล่อยฉันออกไปจากโรงหนังที เออนะฮะรู้สึกว่าแบบมันหนักเกินไปอะไรเงี้ยหนักมือเกินไปนิดนึงนะฮะฉะนั้นส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าก็เป็นหนังที่ดูรอบเดียวก็พอนะครับสำหรับเรื่องนี้นะก็ใครที่ดู IMAX ก็อาจจะได้เห็นงานแอคชั่นที่ดูจัดเต็มดีแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทางตั้งแต่ตัวอย่างแล้วนะฮะแต่ก็ยังไปดูเพราะว่าบางคนบอกว่ามันดีบางคนบอกว่าเฮ้ยมันก็โอเคดีอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า ถามว่ามันมีจุดที่โอเคไหมมันก็โอเคในความเป็นแอคชั่นของมันแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามัน too much มัน not not my cup of tea อะหรือว่ามันไม่ค่อยใช่ทางเราสักเท่าไหร่นะฮะคือบางคนที่อาจจะชอบความแบบหลุดโลกอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยบางทีมันถ้าเกิดว่ามันมีความอีหยังวะมากเกินไปเนี่ยนะครับผมก็จะเริ่มรู้สึกว่า แหมมันไม่ค่อยเท่าไหร่ละอะไรเงี้ยเอออย่างเช่นบางบางซีนอย่างเงี้ยที่มันมาตั้งแต่ตัวอย่างที่แบบบอกให้เงียบๆหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะเออก็คือรถขบวนตรงนั้นมันจะต้องเงียบแล้วมันจะมีป้าแก่ๆมาทำอย่างเงี้ยแล้วไอ้ตัวพระเอกกับไอ้ตัวอีอ้วน อ่าไอ้อ้วนที่อยู่ด้านซ้ายมือผมเนี่ย
Hi.
ก็แบบว่าจะ
You don't remember me.
บัฟ กันแล้วก็อาจจะแบบว่า
You look like every white homeless man I've ever seen.
ดึงไทแล้วก็เอาหัวโต๊ะกระแทกแล้วมีเสียงดังแล้วอีผู้หญิงก็จะบอกว่าป้าก็จะบอกว่าเงียบๆหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า
Really? You don't remember me?
คืออยู่มีฉากแอคชั่นยืนบนนั้นอ่ะซัดกันแทบตายแต่ว่าผู้โดยสารคนอื่นก็คือนั่งนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิด ขึ้นอะไรเงี้ยเรา
You're going to want to hear the whole story.
รู้สึกว่ามัน อย่างวะมันการ์ตูนจังวะอะไรเงี้ยเออนะฮะผมก็จะค่อนข้างติดกับอะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้นก็อ่ะใครที่ชอบงานแอคชั่นอะไรอย่างงี้ชอบความจัดจ้านอะไรก็ไปดูได้นะครับหนังมันก็จะเล่าเรื่องในญี่ปุ่นนั่นแหละแต่ว่าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยหนังมันก็เซตถ่ายในสตูดิโอนะฮะฉะนั้นมันก็คงมีความเป็นแบบ เหนือจริงมากกว่าความ real อะไรอย่างเงี้ยนะเออจะมีความเป็น ซี จี ไอ มากกว่านะครับในความรู้สึกของผมนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้สำหรับผมก็ถือว่าพอดูได้และก็ขอดูรอบเดียวก็เพียงพอนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะ Bullet Train นะครับผมก็เป็นหนังที่ อาจจะไม่ได้มีความ น่าจดจำอะไรนักหลังจากดูจบนะฮะเออก็เป็นหนังหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าถ้าคุณไม่เสียดายเวลาสองชั่วโมง เพื่อที่จะมาดูหนังที่มีความแอคชั่น ระห่ำเดือดหรือว่าใช้ visual ที่ค่อนข้างจัดเต็มจนอาจจะหนักมือซะเกินไปอะไรเงี้ยถ้าถ้าคุณชอบอะไรอย่างงี้ก็ ก็ลองดูครับเออนี่ก็อาจจะเป็นหนังที่คุณจะชอบมากกว่าผมก็ได้โอเคครับผมประมาณนี้ครับใครที่ชอบรีวิว react อะไรต่างๆก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube และ Big Napat ใน TikTok นะครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยหนังเรื่องอื่นๆเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ขอสั้นนิดนึงนะฮะประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ